สวัสดีครับ วันนี้พวกผมก็มาอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมครับ มีจุดเด่นที่สำคัญคือ พระปฐมเจดีย์หรือพระถมเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับ ส่วนประวัติพระปฐมเจดีย์เดิมเรียกว่าพระถมเจดีย์มีฐานเป็นมหาธาตุหลวงของแผ่นดินสุวรรณภูมิ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มีพระราชวินิจฉัยว่าพระปฐมเจดีย์องค์นี้อาจสร้างขึ้นเมื่อคราวพระสมทูตในพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาเผยแพร่ศาสนายังสุวรรณภูมิก็เป็นได้ เพราะพระเจดีย์เดิมมีลักษณะทรงโอคว่ำแบบเดียวกับพระสถูปสาญจี แต่ปรากฏว่ามียอดแบบปาง ซึ่งพระองค์มีพระราชวินิจฉัยว่าอาจมีเจ้านายพระองค์ใดมาบูรณะไว้เป็นก็ได้ ทั้งนี้จึงพระราชทานใหม่ว่าพระถมเจดีย์ด้วยทรงเชื่อว่านี่คือเจดีย์แห่งแรกของสุวรรณภูมิ และในทุกปีทางวัดได้จัดให้มีเทศกาลงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 รวมทั้งหมดเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ซึ่งให้ประชาชนได้มากราบไหว้เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล พร้อมชมความงดงามขององค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้กันอย่างทั่วถึง สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกา
ถัดไปนะครับก็คือระเบียงคดซึ่งรอบฐานเจดีย์จะมีระเบียงคดล้อมรอบเป็นวงกลม ที่ระเบียงคดตรงทิศทั้งสี่นะครับจะมีวิหารประจำทิศอยู่ ถัดเข้าไปก็จะเป็นลานประทักษิณแล้วเป็นฐานเป็นชั้นขึ้นไปจนถึงฐานนะครับ พระปฐมเจดีย์องค์ปัจจุบันนะครับ ได้รับการยอมรับว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ด้วยความสูงทั้งหมด 120 เมตร ซึ่งทางเดินรอบนอกนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ โดยรอบขององค์พระปฐมเจดีย์จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ตั้งอยู่ล้อมรอบ ซึ่งรอบๆ นอกจากจะมีพระพุทธรูปองค์ปางต่างๆ แล้วนะครับ ก็จะมีรูปปั้นที่เป็นพระเจ้าหลาย ๆ องค์ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น พระวิษณุกรรม พระอินทร์หรือพระพรหมนะครับ ซึ่งโซนต่อไปที่เราจะให้ดูนะครับ ก็คือพระพุทธไสยาสน์มีความยาวทั้งหมด 17 เมตร รัชกาลที่ 4 นะครับ โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารด้านทิศตะวันตกและโซนถัดไปนะครับ คือพระพุทธรูปศิลาขาว เป็นพระพุทธรูปสมัยธราวดี ปางปฐมเทศนา ประทับนั่งห้วยพระบาท มีขนาดใหญ่กว่าคนธรรมดา 3 เท่า ถูกขุดพบ 4 องค์ที่วัดพระเมรุ ซึ่งเป็นวัดเก่าสมัยทวารวดี มีอายุมากกว่า 1,000 ปีนะครับ ข้างในพระวิหารนี้นะครับ จะมีให้ชมภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ไม่ว่าจะเป็นภาพที่วาดให้เห็นด้านในขององค์พระเจดีย์ที่หาชมได้ยากในวิหารหลวงด้านทิศใต้ ซึ่งข้างในนะครับ จะมีรูปภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่แสดงให้เห็นถึงตั้งแต่ในอดีตที่เป็นสถูปมียอดปาง จนเป็นทรงระฆังอย่างในปัจจุบันนะครับ หรือจะเป็นภาพเทพชุมนุมที่มีรูปร่างหน้าตาสรีระและท่าทางที่มีความสมจริง ก็มีความงดงามมากเลยครับ